ใจดีคุยง่าย เฉลิมชัยลพบุรีกลการ มอเตอร์ไซค์ขั้นเทพ เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวชิระเกตพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในการเปิดการประชุม คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง อนุกรรมการประจำเขตเลือกตั้ง เจ้าหน้าที่นายทะเบียนอำเภอและนายทะเบียนท้องถิ่น ณ ห้องประชุมเจ้าพระยาวิชาเยนทร์ โรงแรมลพบุรีอินน์รีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่งจัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้จากที่ได้มีพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไป พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้ประกาศวันรับสมัครรับเลือกตั้ง แบบแบ่งเขตเลือกตั้งระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกับกำหนดวันเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับจังหวัดลพบุรีแบ่งเขตการเลือกตั้งออกเป็น ห้า เขตเลือกตั้ง เพิ่มเขตจากเดิม หนึ่ง คน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการชี้แจงแนวทางในการปฏิบัติในการเลือกตั้ง ให้กับผู้ที่ดำเนินการจัดการเลือกตั้ง รวมทั้งจะได้รับทราบเกี่ยวกับภารกิจของแต่ละฝ่าย ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และตามระเบียบข้อกฎหมายให้เกิดความสุจริต โปร่งใสและเที่ยงธรรมขณะที่การเตรียมความพร้อมในการเปิดการรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้มีความพร้อมในการเปิดรับสมัครแล้ว สำหรับจังหวัดลพบุรี ได้ใช้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดลพบุรี เป็นสถานที่การรับสมัครครับ
สวยน้อย